แพคลองรีเนี่ยถือว่าเป็น พื้นที่ นำร่องนะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่แรกถือว่าเป็นผู้นำ ในเรื่องของการ ทำการท่องเที่ยวทางน้ำในทะเลสาบสงขลาโดยภาคประชาชน โดยกลุ่มชุมชน โดย กองทุน ชุมชนกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มาลงหุ้นมาลงขันกันทำเป็นแพท่องเที่ยว ชุมชนแล้วก็ บริหารจัดการโดย ชุมชนโดยประชาชนในชุมชน นะครับแล้วก็ดำเนินการเป็นรูปธรรม นักท่องเที่ยวรู้จักมีคนรู้จักไปท่องเที่ยวกัน เยอะเลยทีเดียวกรณีแพ คลองรีนะครับไปคุยกับ น้องมัดนะครับ แพคลองรีนะครับน้องมัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วิชาญ
ครับ มัดเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยว่าแพคลองรีเนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ได้ค่ะก็คือเมื่อปี 2559 อะนะคะก็คือมีโครงการของรัฐบาลเกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้านอะนะคะสนับสนุนงบประมาณมาโดยที่ให้กองทุนแต่ละกองทุนนะคะก็คือ เขียนโครงการเข้าไปอะนะคะซึ่ง ในพื้นที่ตำบลคลองรีหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าติดกับพื้นที่ทะเลสาบสงขลานะคะทีนี้ก็มีแนวคิดจากผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกอบต.ในขณะนั้นซึ่งท่านก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าท่านประธานสภาท่านก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็ผู้นำของกองทุนหมู่บ้านแต่ละกองทุนนะคะร่วมกันตอนนั้นในภาพรวมตอนแรกก็จะทำในนามตำบลแต่ว่า กองทุนอื่นเขาก็ในตำบลคลองรีกองทุนอื่นเขาก็มีแนวคิดไปด้านอื่นทีนี้กองทุนหมู่ที่3บ้านจากกับหมู่ที่4บ้านจากในตำบลคลองรี คณะกรรมการกองทุนก็มีแนวคิดร่วมกันว่าเรามีทรัพยากรธรรมชาติอยู่ในพื้นที่แล้ว เราลองมา จับมือร่วมกันทำแบบนี้ไหมเราก็เลยคิดแล้วก็เสนอโครงการไปทีนี้ได้รับการอนุมัติมานะคะเราก็เลยมาทำโดยครั้งแรกเลยเนี่ยก็ ทำลองผิดลองถูกนะคะทำไปนะคะตอนนั้นก็ด้วยภายใต้งบประมาณการสนับสนุน1 ล้านบาท นะคะก็ทำมาได้เฉพาะโครงอย่างเดียวแต่ว่าสมาชิกและคณะกรรมการดำเนินงานทั้งสองหมู่บ้านก็เลยมี คือทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถเปิดตัวได้เราก็เลยมีการลงขันเพิ่มกันเพื่อให้แพเปิดตัวได้ตอนนั้นเราเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 14 มีนา 2560 นะคะผลตอบรับมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบแต่ว่าเราก็ดำเนินการเรื่อยมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือว่าภาคีเครือข่ายทั้งหลายๆด้านเราก็เปิดตัวมาณตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา8 ปีแล้วค่ะซึ่งก็ให้บริการโดยการบริหารจัดการจากคณะกรรมการที่เราเลือกไปก็คือจากชุมชนโดย 100% ว่าเป็นคณะบริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ การ ทำท่องเที่ยวชุมชนนะครับ บริหารโดยชุมชนเนี่ย น้องมัดคิดว่ามันส่งผลดีกับชุมชนอย่างไรบ้างนะครับแพคลองรีเนี่ย ส่งผลดีกับชุมชนอย่างไรบ้างในเรื่องของ เศรษฐกิจของชุมชน ในเรื่องของการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมชุมชน ในเรื่องของความสามัคคีของคนในชุมชนอย่างเงี้ยนะครับ การทำแพท่องเที่ยวของคลองรีเนี่ย ส่งผลต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างไรบ้างอะครับ
ในด้านเศรษฐกิจนะคะก็คือเราเห็นได้ชัดเลยนะคะถ้ามีกลุ่มลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ย สินค้าในชุมชนสามารถนำมาขายได้หรือว่า ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะคนให้บริการในพื้นที่หมายถึงคนที่ให้บริการในแพเราก็เอา ชาวบ้านที่ในพื้นที่เข้าไปร่วมทำงานให้เขามีรายได้ขึ้นมาหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ตัวสินค้าที่เรานำ มากินมาใช้ในแพถ้าลูกค้าสั่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารหรือว่าอะไรเราก็สั่งคนในพื้นที่ซึ่งรายได้ตรงนี้นะคะปีปีหนึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเพราะว่าปกติลูกค้าที่มาเนี่ย ปีปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า60เที่ยวอยู่แล้วเขาก็จะมีการสั่งอาหารไปทานแล้วก็สั่งสินค้าชุมชนในตัวนี้เป็นการกระจายรายได้ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะส่วนในด้านการความร่วมมือก็คือ เราต้องอาศัยพื้นที่ในพื้นที่อาศัยหลายๆด้านนะคะที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอบต.เขาก็สนับสนุนในด้านของสถานที่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในหลายๆด้านค่ะพี่ ส่วนในด้านการรักษาทรัพยากร
ครับ ครับ
ในด้านการรักษาทรัพยากรตอนนี้ก็ค่ะในพื้นที่ รอบเกาะคำเหียงเราก็เปิดเป็นกลุ่มอนุรักษ์บ้านปลารอบเกาะคำเหียงอยู่ค่ะพี่
นะครับตอนนี้ เริ่มเขาเรียกว่าทำเรื่องของการอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ
บ้านปลาที่เกาะกำเหียงเรื่องของการดูแลรักษา เกาะกำเหียงนะครับเรื่องของการ ช่วยดูแล นะครับอนุรักษ์พันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณนั้นนะครับไอ้นี้ก็เห็นเป็นรูปธรรมนะครับในกรณีของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับของ แพ คลองรีของคณะทำงานของแพคลองรีนะครับซึ่ง ผมเองก็ ลงไปมีส่วนร่วมอยู่บ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวเวลามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแพคลองรีนักท่องเที่ยวมีส่วนได้ร่วมทำกิจกรรมอะไรบ้างกับชุมชนหรือว่ามีส่วนได้ร่วมทำกิจกรรมอนุรักษ์อะไรบ้างกับแพคลองรีครับที่ผ่านมา
ปกติก็คือการอนุรักษ์ก็คือเมื่อนักท่องเที่ยวไปที่เกาะคำเหียงใช่ไหมคะเป็นเกาะในพื้นที่นะคะเราก็จะมีการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้หรือว่าปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำบริเวณรอบเกาะคำเหียงอยู่แล้วค่ะพี่ เหมือนกับว่าลักษณะว่าไอ้กินไปเท่าไหร่ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติเท่านั้น ประมาณนั้นค่ะ
ครับผม มีอะไรบ้างที่แพคลองรีคิดว่า จะยังต้องปรับปรุงยังต้องพัฒนา ยังต้อง เสริมเพิ่มเติม เพื่อให้การท่องเที่ยว ทางน้ำของแพคลองรีเนี่ยมีความอุดมมีความสมบูรณ์ขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น คิดว่ายังต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมในส่วนไหนบ้างครับ
ส่วนในการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมเนี้ยตอนนี้เราก็อยากได้ ท่าเทียบที่มันสมบูรณ์นะคะเพราะปกติท่าเทียบเนี่ย มันจะเป็นท่าเทียบที่เราทำเอง เราต้องมาทำปีละครั้งปีต่อปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่รองรับน้ำทีนี้พอน้ำเกิดท่วมขึ้นมาเราก็ ต้องซ่อมแซมกันท่าเทียบกันทุกปีนะคะในส่วนด้านอื่นเราก็ รอรับการสนับสนุนของทุกภาคส่วนหมายถึงว่าถ้าภาคส่วนไหนมีการ สนใจในการมาล่องแพหรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรเราก็ยินดีรองรับตรงนี้อยู่เรื่อยๆค่ะแล้วก็ จุดเช็คอินอะไรแล้วก็พัฒนาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆค่ะพี่
ครับในส่วนของแพ มีแพลำหนึ่งที่ รั่วนะครับ ทุ่นตัวลอยน้ำเนี่ยรั่วเสียหายเนี่ยทางแพคลองรีมีแนวโน้มในการซ่อมแซมเป็นอย่างไรหรือว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยในการซ่อมแซมอย่างไรบ้างครับ
นะตอนนี้ลำแรกอะนะคะลำที่เราเปิดตัวไปเมื่อปี 2560 ตอนนี้เรามี2ลำนะคะได้รับการสนับสนุนมาจากกองทุนที่เดียวกันนะคะก็คือลำแรกที่เราเปิดตัวเมื่อปี 2560 ตอนนี้ก็คือด้วยระยะการใช้งานมัน8ปีแล้วแล้วก็ มันรั่วนะคะรั่วไม่สามารถที่จะปะหรือซ่อมได้ตอนนี้เราต้องใช้ทุ่นเสริมนะคะทุ่นเสริมก็คือตอนนี้เรามีแนวโน้มว่า เรา นำงบประมาณจากที่เรามีรายรับอยู่ในปีนี้นะคะไปมัดจำเพื่อที่จะให้แพต้องสามารถเดินต่อไปได้นะคะเพราะว่าเรายังมีลูกค้ามีฐานลูกค้ามีลูกค้าที่ยังต้องการมาใช้บริการตอนนี้เราใช้วิธีการ ส่วนนี้ไปก่อนแต่งบประมาณมันก็ยังไม่พอนะคะพี่เพราะว่าทุนพวกนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงก็ เราก็ใช้วิธีการมัดจำแบบนี้ไปก่อนแต่ในส่วนงบประมาณตอนนี้เราก็ทำโครงการเสนอไปที่ กองทุนหมู่บ้านนะคะก็มีโครงการ SML สนับสนุนอยู่แล้วก็รองงบประมาณตรงนั้นด้วยค่ะพี่
ครับผม ทำเรื่องของการท่องเที่ยวทางน้ำแพคลองรีก็ ทำมาหลายปีเห็นแนวโน้มของการเติบโตเป็นอย่างไรบ้างเห็น คน ก็เรียกว่าติดต่อมา ใช้แพคลองรีเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างไร มองเห็นอนาคต การท่องเที่ยวทางน้ำของแพคลองรีเป็นอย่างไรบ้างครับ
การท่องเที่ยวทางของแพคลองรีอะนะคะปกติก็มีลูกค้า เพิ่มขึ้นตลอดอยู่แล้วนะคะก็คือเราจะใส่ใจลูกค้าในเรื่องของการบริการหรือว่าอะไรทีนี้ลูกค้าที่มาแล้ว คือ ส่วนมากมาแล้วก็จะมาอีกทีนี้การแนวโน้มในการเติบโตของการท่องเที่ยวทางน้ำอะนะคะ ระยะเวลาเนี้ยมองว่า มันน่าจะเติบโตไปได้มากกว่านี้เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าที่สนใจการท่องเที่ยวทางน้ำอีกเยอะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของแพคลองรีเราก็จะมีเรือนำเที่ยว ในทางน้ำด้วยเรือนำเที่ยวสี่เกาะทางน้ำด้วยนะคะเราก็ มันก็ค่อนข้างจะขยายไปในวงกว้างสำหรับการท่องเที่ยวทางน้ำอะค่ะพี่
นะครับก็ มีการก็เรียกว่ามีพัฒนาการ มีการขยายเพิ่มมากขึ้นมีก็เรียกว่าแนวโน้มว่า จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สถานการณ์ของการท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นนะครับ น้องมัดเองนะครับเป็นผู้บริหารเป็นผู้ดูแลเนี่ยกับทีมงานเครือข่ายภาคประชาชนของคลองรีใครอยากจะไปเที่ยวแพคลองรีนะครับสามารถติดต่อได้ที่น้องมัดโดยตรงนะครับตอนนี้มีแพลำเล็กนะครับลำใหญ่ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับเบอร์โทรของ น้องมัดท่านผู้ฟังครับ 081 914 1787 081 914 1787นะครับเชิญเที่ยวแพคลองรีช่วงนี้มีจองกันเยอะไหมครับน้องมัดแพคลองรีช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะก็สิงหาก็เต็มทุกเสาร์อาทิตย์แล้วค่ะพี่ ก็ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงโปรแกรมกลางวันนะคะก็คือมีลูกค้ามาใช้บริการอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
โอ้ โอ้แต่ว่าก็ใช้กับแพลำเล็กใช่ไหมครับ
แพลำเล็กค่ะเป็นโปรแกรมกลางวันนะคะ
อ๋อเป็นโปรแกรมกลางวันไม่มี
เพราะว่าลูกค้ากลางวันใช่เป็นโปรแกรมกลางวัน
ค้างคืน
ไม่มีค้างคืนค่ะเพราะว่าแพลำเล็กมันจะเป็น
อืม
ที่ค้างคืนมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะเราก็นำเสนอไปในส่วนของโปรแกรมกลางวัน ค่ะ
อืมอืมครับครับนะครับก็
แต่ตอนนี้ทางทีมงานก็เร่งซ่อมลำใหญ่อยู่เพื่อให้ได้ออกมา ให้บริการกับลูกค้าอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ น้องมัดนะครับ ทีมเครือข่ายชุมชนแพคลองรีนะครับที่ เข้ามาช่วยเล่า ให้ฟังนะครับถึงความเคลื่อนไหวของการท่องเที่ยวชุมชน ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาขอบคุณ น้องมัดมากๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่